วัสดีครับดร.ไพจิตรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมยศแล้วก็แฟนรายการทุกท่านครับ
ครับวันนี้ดร.ไพจิตรอยู่ที่ไหนครับอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศครับ
ตอนนี้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับพอดีมาธุระมาทำงานได้2-3
โอ้ครับครับ
วันครับเพิ่งมาได้ 2-3 วันเอง
โอ้ โอ้ครับเป็นไงบ้างครับที่เซี่ยงไฮ้
นะครับ โอ้บรรยากาศคือวันแรกที่มาเนี่ยก็เป็นวันที่ฝนตกแบบ 100% นะผมอันนี้เล่าแชร์ประสบการณ์ผมบินมาได้ครึ่งทางบอกว่าเครื่องขัดข้องต้องบินกลับไปสุวรรณภูมิ
ครับ โอ้
<laughs> เป็นการบินที่ยาวนาน
โอ
กว่าจะมาถึงเข้าโรงแรมได้วันแรกธรรมดาสัก5
้
โมงเย็นก็ถึงแล้วนะครับ 4-5 โมงเย็นเราก็ถึงเป้าหมายแล้ว คืนนั้นเล่นซะเที่ยงคืนเลยครับ
โอ้โห
นะ วันรุ่งขึ้นก็ไป สำรวจไปดูอะไรต่างๆในเมืองนะครับ ก็พบว่าโอ้โหเซี่ยงไฮ้นี่ผมคิดว่าเขาไปไม่หยุดจริงๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะนึกว่ายกตัวอย่างเช่นสายไฟที่ลงใต้ดินเนี่ย
อืมเป็นไงฮะ ครับ
จะมีเฉพาะฝั่งผู่ตงก็คือฝั่งบ้านเมืองใหม่ นะครับปรากฏว่าตอนนี้ไปฝั่งผู่ซีด้านซีกตะวันตกของแม่น้ำหวงผู่เนี่ย เขาก็เอาไฟฟ้าลงใต้ดิน
โอ้
นะครับแล้วก็เป็นการจัดระเบียบที่ทำให้บ้านเมืองเขาดูสวยงามมาก
อืม
นะครับเขาดูแลต้นไม้ต้นไม้เป็นอย่างดีแล้วช่วงนี้อย่างที่บอกแหละมันจะกำลังจะเข้าหน้าร้อนนะเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่ม นะเราก็รู้สึกว่าแม้กระทั่งในเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ เขียวชอุ่มกว่าหลายปีที่ผ่านมา
โอ้
นะครับ บ้านเมืองสะอาดมากผมใช้คำว่าสะอาดมากนะ
ผ่านมากเลยครับ
ผมมา2 วันเนี่ยผมไม่เห็นขยะบนท้องถนนเลย
เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะ โอ้
นะครับ
ครับ
แล้วก็ จริงๆแล้วเมื่อเช้านี้ไปธุระที่ซูโจวซึ่งก็อยู่ห่างจากเป็นเมืองเศรษฐกิจของมณฑลเจียงซู
เซี่ยงไฮ้ ครับ
ถ้า เราไปโดยรถยนต์นะครับก็ ตอนเช้าไปถนนโล่งก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหม
ประมาณได้ ครับ
ปรากฏว่าระหว่างทางที่ไปใช้กะว่าจะใช้เวลาสักชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงปรากฏว่าชั่วโมง15 นาทีถึงแล้ว
โอ้ ครับ
ไฮเวย์อย่างดีเรียบกริบ
ครับ
นะเพราะนั้นเซี่ยงไฮ้กับซูโจว นะมันกำลังถูกเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
นะอย่างสมบูรณ์คือถ้านั่งรถไฟความเร็วสูงอ่ะมันแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
เอานั่งรถไฟผ่าน ใช่ไหมครับผมก็เคยนั่งผ่านครับ
ไหนนะครับ ใช่ครับ แล้วก็พอไปถึงซูโจวนี่ก็โอ้โหบ้านเมืองของทางซูโจวเขาก็พัฒนานะผมไปแวะธุระทาง
เป็นไงฮะ
เขตย่านเมืองใหม่ ที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคของซูโจวหลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวที่บอกสิงคโปร์มาร่วมทุนสมัยก่อน
อ่าอ่าครับ
นะแล้วต่อมาก็ขยายเพิ่มทุนจนกระทั่ง ตอนหลังสิงคโปร์เขาก็เป็นส่วนน้อยแล้วก็ไปเปิด แหล่งใหม่ทางจีหลินทางหัวไก่ด้านนู้น นะแต่ตรงนี้เขาก็พัฒนาไปไกล ระหว่างทางที่กลับ นะผมก็ดูมาตลอดทางนะพอเข้าตัวเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ย โอ้โหตามสวนสาธารณะที่เป็นหย่อมๆเป็นพื้นที่อะไรเนี่ย โอ้โหเขาจัดระเบียบอย่างดีผมยังนึกในใจนะต้นไม้เนี่ยนะไม้ประดับไม้ตกแต่งตามข้างทางเนี่ยเพิ่งยาวโผล่ของเดิมมานิดเดียวเองอ่ะ คือเป็นบ้านเราเราก็ปล่อยละเกะละกะหน่อยนะแล้วค่อยตัด
ครับ
ของเขาผมนิดเดียวเขาเริ่มตัดแต่งอีกแล้ว นะครับ
อืม
แล้วก็คนปั่นจักรยานกันเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับ
นะครับเหมือนกับการออกกำลังกายในสวนสาธารณะเนี่ยก็มาขี่จักรยานกันบางคนก็มาเดินเล่นออกกำลังกาย
อืม
นะครับก็ตอนผมกลับมานี่ก็ บ่ายสองบ่ายสามเวลาที่นี่
ครับ
นะครับเราก็เห็นผู้คนออกมาเยอะ มากเลย นะครับโรงแรมที่ผมพักเนี่ยมองลงไปก็อยู่ติดริมแม่น้ำหวงผู่ นะครับคนก็ออกมาเดินริมแม่น้ำเต็มเลย
อืม
นะตอนนี้สองฝากฝั่งของแม่น้ำหวงผู่เนี่ยเขาทำนอกจากมีลู่วิ่งลู่เดินนะยังมีลู่จักรยานแล้วมีการตกแต่งแล้วก็เป็นที่จอดเรือยอชต์เป็นอะไรต่างๆโอ้โหสวยงามมาก
ที่ริมแม่น้ำเลยนะครับ ที่ริมแม่น้ำเลยนะครับทำที่ริมแม่น้ำเป็นแบบริมแม่น้ำงี้เลยใช่ไหมครับริมฝั่งแม่น้ำโอ้
ไหนเนี่ย ใช่ครับสองฝั่งแม่น้ำเลยนะ
โอ้โห สมัยก่อนที่ผมไปผมเห็นเขาเอามีแต่แบบมีเรียกว่ามีที่กั้นเป็น bubble สำหรับเรือไม่ให้กันชนเนี่ยเป็นห่วงยางใหญ่ๆเนี่ยผมก็ทึ่งเลยนะว่าโอ้โหจีนลงทุนค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวนี้มี <laughs> ทางเดินวิ่งลู่วิ่งได้ด้วยโอ้โห
ครับมองไปฝั่งตรงข้ามแม่น้ำของผมที่อยู่เนี่ย
ไปไกลนะ ครับ
มีเรือยอชต์ขนาดใหญ่อะเข้ามาจอดเลย
โอ
นะครั้บ
ครับ
ก็แสดงว่าเขาพัฒนาเรื่องพวกนี้นะเขาเห็นว่าริมของสองฝั่งแม่น้ำเนี่ย
อืม
นะมีคุณค่าเขาก็พัฒนาขึ้น
ครับ
นะแล้วก็ทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ออกกำลังกายมีร้านอาหารดีๆมาอยู่นะเพื่อให้คนเนี่ยออกมาใช้ชีวิตภายนอกอันนี้ก็แข่งกันกับโลกออนไลน์นะ โลกออนไลน์คนอยู่แต่ในบ้านใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขตต่างๆพื้นที่ต่างๆของเมืองเซี่ยงไฮ้เขาก็พยายามทำพวกชุมชน15นาทีเดินเพื่อให้คนออกมาใช้ชีวิตข้างนอก นะครับทำสถานที่ปรับสถานที่ให้มันดี สุดยอดครับตอนนี้
ไม่ ไม่ใช่มีเฉพาะไม่ใช่มีเฉพาะที่เดอะบันเท่านั้นนะสมัยก่อนจะมีเฉพาะแถวตรงเดอะบันนะที่ว่าเป็นช่วงที่
ทางเซี่ยงไฮ้ครับ
คนจะมาพักผ่อนค่อนข้างจะเยอะนะผมก็ไป หลายครั้งนะฮะก็คงไปที่นั่นนะฮะเป็นจุดไฮไลท์ที่เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินที่ต้องคนต้องไปนะครับอ๋อแล้วก็คือเทียบกันไม่ได้เลยนะคือผมเนี่ยโชคดีนะที่ได้ไปเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่สมัยที่
ครับ ต้อง
เซี่ยงไฮ้มีรถไฟใต้ดินเนี่ยเพียง1 กิโลเมตร <laughs> เป็นทดลอง
อ่า อ่า
ทดลองต้องหูต้องเป็นหลายสิบปีเลยนะ
ครับ
<laughs> กว่าจะสร้างจริงแต่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะครับรถไฟ
วันนี้รถไฟใต้ดินมีประมาณ
ใต้ดิน
16-17 สาย
โอ้
รวมกันยาวที่สุดในโลกไปแล้วแซงแม้กระทั่งนิวยอร์ก
โห โอ้ โอ้
ส่วนพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำที่ผมเรียนเนี่ยนะ
ครับ
รวมกันยาวเนี่ย 40-50 กิโลนะ
โอ้ ไม่ได้แค่ สั้นๆนะโอ
หลายคนที่ชอบวิ่งฮะ
้ ครับ
ผมมีพรรคพวกบางทีมาผู้หลักผู้ใหญ่มา เช้าเช้าเห็นปุ๊บโอ้เขาชอบวิ่งท่านชอบวิ่งก็ลงไปวิ่งแล้วก็บอกว่ามาครั้งหน้าเนี่ย
อืม
จะเอารองเท้าวิ่งคู่โปรดมาวิ่งด้วยที่นี่เพราะว่าลู่วิ่งเขาเนี่ย ทำแบบมาตรฐานโอลิมปิกครับ
เอ้าโอ้อย่างนั้นเลยนะโอ้
ครับคือคุณภาพของไอ้เนื้อยางเนี่ยนะฮะมันดีมาก
อะครับ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตนะและก็การพัฒนาคุณภาพสูงของจีนในยุคหลังครับ
อืม ครับก็เป็นเรื่องที่โอ้โหน่าสนใจนะแล้วก็ <laughs> มันเปลี่ยนเขาบอกเซี่ยงไฮ้เนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็หลายคนก็ติดตามนะผมดูจากพวกยูทูบเบอร์ต่างๆนะก็เห็นนะฮะว่าโอ้คนไปที่นั่นก็เห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะแล้วพัฒนาการไปในทางที่ค่อนข้างจะดีนะฮะในเซี่ยงไฮ้นะฮะครับ
ครับต้องเชิญพี่ยมยศมาเที่ยวอีกครับเพราะว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยเปลี่ยนเล็กทุกปีเปลี่ยนใหญ่ทุก3
<laughs> ไป ครับ
ปี
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาหลายๆปีจำไม่ได้ครับ
โอ้ ทำไม่ได้นะ <laughs> ครับครับนอกจากไอ้เรื่องของ
ครับผม
การพัฒนาในเมืองแล้วเนี่ยได้ยินข่าวว่าทางจีนเองก็มีการที่จะพัฒนาเรียกว่าในชนบทด้วย อะตรงนี้
โอ้อันนี้
มีแผนอะไรยังไงของจีนไหมครับหรือบริษัทครับ
ครับอันนี้กำลังเป็นประเด็นที่อยู่ในกระแสความสนใจของผู้คนในเมืองจีน คือเราทราบดีนะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่ชนบท
อืมครับ
การพัฒนาทางด้านการเกษตรเป็นอย่างมากเราสังเกตดูในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในแต่ละปีเนี่ยจะมีการแตะประเด็นเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ในชนบท นะครับเป็นเอกสารหมายเลขหนึ่ง ตลอดหลายหลายตั้งแต่ก่อตั้งประเทศก็ว่าได้
ครับ
นะแสดงว่าให้ความสำคัญ ยิ่งมาในสมัยท่านสีจิ้นผิงเนี่ย นะครับตอนที่จะต่อวาระ3เนี่ย หลายคนอาจจะจำผมว่าคุณสมยศจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยท่านสีจิ้นผิง ต้องบอกว่าเปิดประเด็นหรือเปิดแคมเปญใหม่ เรื่องของการสร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับพื้นที่ชนบท
โอ้ครับ
คือว่าง่ายนอกจากในเมืองแล้วเนี่ยจีนบอกว่าอยากจะพัฒนาให้ประเทศเขาขยับไปอีก ขั้นหนึ่งเนี่ย นะครับจำเป็นจะต้องพัฒนาพื้นที่ชนบทให้ดี แต่ปรากฏว่าจะพัฒนาพื้นที่ชนบทเนี่ยก็เกิดความคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะพัฒนา ตอนหลังก็เลยบอกว่าหนึ่งในกลไกก็คือต้องดึงเอาผู้คน โดยเฉพาะยิ่งคนหนุ่มสาวนะครับลงพื้นที่ชนบท เพราะตลอดหลายสิบปีที่จีนพัฒนามาเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า คนหนุ่มสาวเนี่ยละทิ้งถิ่นฐานในพื้นที่ชนบท เข้ามาอยู่ในเมือง
ครับ
นะครับประเภท ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือหายไป4รอบครับในเชิงประชากรศาสตร์คือ200กว่าล้านคน
ครับ
นะที่เข้ามาอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้น
อืม
พอมายุคนี้นะครับหลังจากที่ท่านสีจิ้นผิง ว่าง่ายขึ้นรับตำแหน่งนะปี23พอ24ปุ๊บเขาเริ่มมีแผนเลย นะในการที่จะบูมนะสร้างกระแสความนิยมในพื้นที่ชนบทอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เขาก็พยายามทำหลากหลายมิติ นะครับเช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
นะว่าอาจจะเป็นถนนหนทาง
ครับ
เนี่ยพอพูดถึงถนนหนทางเนี่ยอันนี้น่าสนใจมาก
เป็นไงครับ
เขาไม่ได้มองเพียงแค่การพัฒนาที่ตัวเมืองหรือพื้นที่ชนบท เท่านั้น แต่เขามองแม้กระทั่ง เส้นทางที่จะเป็น โครงข่ายเชื่อมต่อกับในเมือง
โอ้ครับ
นะสมมติว่าเขาไปพัฒนา เรื่องระบบสื่อสารเพราะอยากให้มีอีคอมเมิร์ซ
อ๋อ
ใช่ไหมเขาก็บอกว่าอ้าวถ้าคุณขายสินค้าเกษตรนะครับผลิตภัณฑ์ในชนบทให้กับคนในเมืองคุณก็ต้องขนเข้ามาเมืองมาส่งเขาอยู่ดี
อ่า
ถูกไหมฮะ
ลองถูกต้อง
คุณก็ต้องมีเส้นทางขนส่งที่ดี ถนนหนทางที่ดี นะครับ <coughs> ในทางกลับกัน <coughs> เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาต้องการนักท่องเที่ยวเข้าไป ในพื้นที่ชนบทด้วยเพื่อไปจับจ่ายใช้สอย
อ๋อครับ อืม
ไม่ได้ไปลำบากเดินทางลำบาก เพื่อจะไปลงพื้นที่ชนบท นะคนก็อาจจะไม่อยากไป
อืม
ดังนั้นเขาก็ทำทั้งโครงข่ายคมนาคมขนส่งสื่อสาร
ครับใช่ถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราเข้าใจได้
มีให้พร้อม
ในชนบทก็มีการปรับปรุงนะบ้านเรือนให้ดี นะครับจัดระเบียบใหม่ เขาละเอียดถึงขนาดบอกว่า คนจากต่างจังหวัดขับไปคุณต้องมีพื้นที่จอดรถให้เพิ่มมากขึ้นที่มันมีความสะดวก
โอ้ โหคิดอย่างนั้นเลย
คุณต้องมีห้องน้ำที่มีมาตรฐาน
อืม
เพราะคุณไม่ได้อยู่เฉพาะพื้นที่ชนบทแล้วนี่คุณกำลังเอาคนนอกพื้นที่จำนวนมากมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอย
เข้ามา ครับ
เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยก็เริ่มเกิดขึ้นในมิติเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวก
อืม
แต่เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นครับณขณะนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้คนหนุ่มสาวลงพื้นที่ใช่ไหม
ครับ
คนหนุ่มสาวเนี่ยจริงๆแล้วยุคหลังโควิดเนี่ยบางส่วนตกงาน
อ๋อครับใช่ฮะ
บางส่วนธุรกิจพ่อแม่ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ อยากกันนั้นเลย นะกลับไปบ้านเดิมดีกว่าต่างจังหวัดชนบท แต่เขามาครั้งนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเขามาพร้อมกับความรู้มาพร้อมกับประสบการณ์ มาพร้อมกับเครือข่ายธุรกิจที่เขาได้สั่งสมไว้
ครับ
นะตอนสมัยที่อยู่ในเมือง พอมาก็มีระบบการจัดการสมัยใหม่ ทำยังไงดี เห็นช่องเห็นโอกาสนะก็มาเริ่มต้นทำอะไร นะครับในพื้นที่ชนบทเอ้าต้องใช้เงินทุน รัฐบาลจัดสรรเงินทุนครับ เป็นเหมือนเงินอุดหนุน ต้องบอกว่าเป็นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ
มีเงินทุนให้ด้วยนะไม่ใช่ว่า <laughs> ครับอืม
ครับ คือไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย
ไม่ได้ทำที่ว่า infrastructure ใช่ไหม
กวักมือให้มานะ
มาแล้วมาให้ช่วยกัน
ไม่ใช่บอกว่ากวักมือให้มาแล้วให้มาตัวเปล่า มาแล้ว
ไม่ใช่
มีเงินทุนรองรับ
โอ้
ใช่ไหมคุณเริ่มต้นทำธุรกิจในชนบท
ครับ
คุณก็อาจจะยังมีความเสียเปรียบคุณต้องใช้เวลา เขาก็ให้สิทธิประโยชน์ทางด้านการคลังก็คือเรื่องภาษี
ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นมิติหนึ่งที่ทำให้มันเกิดความจะเรียกว่าความยืดหยุ่น
ครับ
นะพอมันผสมลงกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องต่างๆเขาก็เริ่มดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าจะให้ธุรกิจเหล่านี้ ต้องมาฝึกอบรมมาเทรนพนักงานมาทำอะไรต่างๆเอง นะครับและจะมีความรู้ทุกอย่างเอง
คง
โดยเฉพาะยิ่งด้านการเกษตรสมัยใหม่ นะครับก็อาจจะยาก
ครับ
ต้องใช้เวลานานมากขึ้น รัฐบาลก็ให้เป็นนโยบายบอกไม่เป็นไร ให้สถาบันนะที่วิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับด้านวิทยาศาสตร์การเกษตร ที่อยู่ในพื้นที่ ทำหน้าที่มาคอยช่วย ฝึกอบรม พัฒนาแรงงานหรือคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะที่เมืองจีนเนี่ยก็มีกลไกในการสร้างสหกรณ์ที่ดี
โอ้ ครับ
นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ว่าง่ายระบบเริ่มเกิด พอเริ่มเกิดเสร็จปุ๊บ
สหกรณ์เดี๋ยวก่อนนะครับสหกรณ์ของเขาเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแบบให้กู้เงินปล่อยกู้เงินอย่างเดียว ให้ความรู้ให้อะไรต่างอย่างอื่นด้วย
ตัวสหกรณ์เนี่ยเขามุ่งหวังกันที่จะระดมคนเพื่อจะมุ่งทำอะไรบางอย่างร่วมกัน
<laughs> ไม่ใช่ว่า อ๋อครับเนี่ย
คือถ้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยคนเดียวใช่ไหม
ครับครับ
พลังมันน้อย
อืม
ยิ่งด้านการเกษตรนะอาจจะต้องมีการใช้แรงงานนะในสัดส่วนค่อนข้างสูง
ครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะได้มีงานทำ
อืม
เขาก็เอาคนเหล่านั้นซึ่งอาจจะขาดความรู้
ครับ
ก็มาเติมเต็มมาฝึกอบรมแต่ก็เอาหัวขบวนจากคนที่เคยอยู่ในเมืองมีความสามารถในการบริหาร
อืม
จัดการยุคใหม่ เข้าไปดำเนินการดำเนินธุรกิจลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับ บางส่วนลงไปก็ไม่จำเป็นต้องทำสินค้าเกษตรเท่านั้นนะ บางส่วนลงไปก็ไปทำ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
อ๋อครับ
ท่องเที่ยวการเกษตรไว้ง่าย นะเหมือนบ้านเราลาจะมีโฮมสเตย์แล้วก็มี element อะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับที่ดึงดูด ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนในเมืองเพราะว่าเขาก็เบื่อยิ่งยุคหลังโควิดเนี่ยนะ
ครับ
คนจีนห่วงใยสุขภาพก็ไม่อยากที่จะไป ว่าง่ายใช้เวลาในวันเสาร์อาทิตย์วันหยุด นะครับในเมือง บอกว่าอยากไปใช้เวลาในชนบท
อืม
นะไปท่องเที่ยวก็เกิดธุรกิจตรงกลุ่มนี้ บอกว่าคนไปลงปุ๊บเอ๊ะทั้งคนในเมืองทั้งคนในชนบทอีกอันหนึ่งที่เขาคิดละเอียดมากเลย
เรื่องอะไรครับ
เอ๊ะ ครูบาอาจารย์คุณต้องลงเพราะว่าคนเหล่านี้อาจจะไปกับครอบครัว ลูกหลานก็จะเรียนหนังสือที่ไหน
โอ้โหคิดรอบคอบนะ
ครับเขาก็พยายามพัฒนาสถาบันการศึกษาในท้องถิ่น ก็ต้องดึงครูเก่งๆลงไป
อืม
วันดีคืนดีเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บเกิดลูกหลานเขาเจ็บป่วยหรือตัวเขาเองทำงานแล้วเจ็บป่วยทำยังไง
อืม
ก็ต้องพัฒนาเรื่องของโรงพยาบาลในท้องถิ่น
อืม
ดึงเอาหมอพยาบาล ลงสู่พื้นที่ชนบท
โอ้
ใช่ไหม การมองมิติที่มันรอบด้านในของระบบนิเวศเนี่ยมันทำให้คนที่เคยอยู่ในเมืองมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกลับไปอยู่บ้านนอกเนี่ยมันดีนะ
อืมมีความสุขกว่าหรือเปล่า
ที่สำคัญคือได้อยู่ใกล้พ่อแม่
ครับ
ถ้าบางคนกลับไปเนี่ยเพราะว่าโอ้เห็นโทษนะครับพ่อแม่อายุเยอะละแก่ละ
ครับ
อยากใช้เวลาช่วงบั้นปลายชีวิตนะกับพ่อแม่ในส่วนนี้ นะครับในเมืองในเนื่องจากว่ามันแข่งขันกันสูงมันมีปัญหาเยอะ ในพื้นที่ชนบทกลับมีเสน่ห์นะดึงดูดคนเหล่านี้ มีสิทธิประโยชน์ต่างๆดีแล้วแถมได้อยู่ใกล้พ่อแม่ คนก็เลยบอกว่าค่อยๆทยอยไป สมัยก่อนเราเห็นคนแค่สัก10 ล้านคนครับต่อปีที่เริ่มทยอยกลับไปต่างจังหวัดในยุคหลังโควิดเนี่ยนะ
ครับ
คาดว่าปีนี้คนจะขยับขึ้นมาปีประมาณ15 ล้านคนครับ
โอ้เยอะนะ
นะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะทยอยกลับเหมือนโมเมนตัมจากที่เดิมผมเรียนว่า200 กว่าล้านที่เข้ามาในเมือง นะครับผมว่าสักไม่เกิน10 ปีนะ เราอาจจะเห็นคนจำนวนอย่างนั้นน่ะ กลับไปสู่ชนบท
อืมอืม
นะแล้วก็ไปพร้อม กับอะไรนะความรู้ความสามารถและประสบการณ์ครับ
ครับ